พ่อจอยเดี๋ยวเดี๋ยว จอดก่อนพ่อจอดก่อน
เจ็ดงวดครับ
เจ็ดงวด
ครับผม
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด จอยสวัสดีครับโอ้ยมาเจอ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปใช้พ่อ
ฟังฟังดีๆเด้อพ่อจ้อยฝัน
เออ
ฝันว่าพระ ย่างมาหนทางพ่อจ้อยก็เลยย่างไปลัด
ครับ
พระอุ้มไก่มาตัวหนึ่งครับ
ฝันบอกว่า
แม่นครับ
เมื่องวดที่แล้วเข้าไหมลูกถามก่อนไม่ได้ไปทำ
กะ เขาเจ็ด สามแปดครับ
โอ้ถ้าตัดเล่นก็เข้าอยู่เนาะ
แม่นครับ
เจ็ดแปด
ก็แสดงก็แสดงว่าบ่เขาเขาอยู่แต่ว่าพ่อจ้อยก็ได้อยู่ครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ สีเล่นแต่ความฝันพ่อจ้อยฝันขึ้นแรก
ครับ
เห็นพาอุ้มไก่มาตัวหนึ่งครับ
เออ
ไก่ถึกไงนี่ครับไก่ตีเอาพาเป็นบ้าบ่ค่อยไปหาอุ้มไก่มาว่าซั่น
ครับ
พ่อจ้อยก็เลยบ่สนใจว่าพาอุ้มไก่ละเพิ่นก็ย่างสวนกับพ่อจ้อยไปก็เลยหูเมีย
อื
คืนที่สองอีก
ม
สิมีคนประมาณวัยสามสิบ
ครับ
อุ้มไก่มาสองข้างสองตัว ไก่หน่อยไก่ทอทอ ทอซ้ำนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ไก่ตัวตัวหนึ่ง
ครับ
มันก็มาถามว่าพ่อจ้อยว่าซั่น พ่อจ้อยว่าไก่สิตีกันบ่ว่าซั่น
ครับ
หัวมันสิตีจังไดไก่พ่อกับลูกว่าซั่น มันบ่ตีแล้วว่าซั่น
อื
ถ้าเบิ่งว่ามันสิตีบ่ตีมันก็เลยว่างลง
ม ครับผม
ว่างลงมันก็มันก็ตีอยู่แต่ว่าตัวน้อยเกียกขี้ดินล้อมบ้อมบ้อมอยู่ตัวใหญ่ตีใกล้สิตายแล้วพระยางมาอีกที่บัด พระยางมามาจับเอาตัวใหญ่ตัวมันตีใกล้ตัวน้อยนะ จับขึ้นมาหล่นย่นย่นขึ้นทั้งฟ้าพุ่น
ครับ
ไก่ตัวนั้นบินไปไปจับลูกพุ่นปลายไม้พุ่น หอนแดงจึ้งครึ่งอยู่ตัวใหญ่
โอ้
ฝัน
อ่าอันนี้ความฝัน
ความฝันนะพ่อเนาะ
ฝันได้อุ้มไก่
เพราะว่าบาดนี้พ่อจ้อยก็เลยว่าเอ้า บาดนี้มันบ่เป็นหยังดอกที่ตัวน้อยก็สิบ่ตายว่าซั่น พ่อจ้อยว่าไก่ตัวนั้นก็ยุ่งสูงพุ่นแหละตัวใหญ่ พระเป็นผู้ปล่อย แต่ว่าพ่อจ้อยฝันเห็นพระผู้นี้เลขสิออกอายุทุกเที่ยครับ
ถ้าเกิดฝันเห็นพระองค์นี้คือเลขจะเข้าตลอดเลยเหรอพ่อ
แมนครับเลขที่เขาตลอดครับสิออกอายุเลยครับสิออกอายุเพิ่นเลยครับ
เออ
อายุเพิ่นนั่นหกศูนย์ครับ
หกศูนย์
แมนครับ อายุเพิ่นหกศูนย์ครับ
ครับ
เพราะว่า
งวดนี้ใช่ไหมพ่อ
แมนงวดนี้ครับงวดนี้ พ่อจ้อยนี่ฝันย่ำไหนนี่ออกย่ำนั่นเพิ่น
ครับ
เรียกเพิ่นนี่สิออกครูเทียออกอายุอย่างเดียว อืม
อื ม
เลขเพิ่นครับเลขเพิ่นสิออกอายุอย่างเดียว
ครับ
นี่ละฟันฟันกับฟันหน่อยๆฟันโต้งวดพ่อจ้อยก็คิดว่า เลขงวดนี้เป็นตะเขาครับ
ฝันกี่คืนซ้อนนะพ่อ สองคืนซ้อนเลยบ่
สองขึ้นสองขึ้น
ฝัน ฝัน ฝันเห็นพระนี่นะ สองคืนซ้อนเลย
แมนครับทั้งสองขึ้นเลยฝันเห็นพระทั้งสองขึ้น้
โอ
เลขนี่คันมันเป็นแนวอื่นคันมันเป็นไปแนวใหม่นี่มันสิเป็น เจ็ดเก้าห้าเก้าแล้วก็แปดเก้า
อ๋ออันนี้กำลังสิไปซื้อเลข
แมนครับกำลังจะไปซื้อเลข
โอ้ เตรียมเกียร์กระดาษมาพร้อม มาให้คัดลอกแม่ค่ะ
อืม
ฝันดีว่าสันเถาะงวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้เนาะ
ครับผม เขาอยู่แต่ว่าเขาทั้งหนา
มันต้อง
อืม
สามโอเจ็ด สามแปด
มันเข้าเลขหน้า
มันต้องตัด ตัดเนาะ
แมนต้องตัดเลนครับพ่อจ้อยก็ได้อยู่ครับพ่อจ้อยก็ได้หลายอยู่แต่ว่า
ตัดเล่นก็เข้าอยู่ อืม
ไปซื้อเลขพ่อพันธุ์ครับ ไปซื้อเลขพ่อพันธุ์หลายพวก
พ่อพันธุ์นี่คือใครครับพ่อ
พ่อพันธุ์นี่
เพื่อนพ่อเปล่า
ก็อายุเพิ่น หกสิบหกสิบหกปี
โอ้
กายพ่อจ้อยไปสองปี
เลขเพื่อนแม่นเหรอครับพ่อ
แม่นครับ
เคยหลุดบ้างไหม
ก็บ่เคยหลุดครับเลขวิ่งนี่แห้งแม่นครับครับ
อืม
เลขวิ่งนี่เพิ่นเรียนศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้บนอย่างเดียวครับ
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นครับเลขพ่อพันธุ์ครับ
โอ
เพิ่นปล่อย้มาตรงพ่อจ้อยบ่จ้ะ
ก็เพิ่นปล่อยมาหลักศูนย์ครับแต่ว่าต่ำเป็นตักต่ำเพิ่นปล่อยมาศูนย์สองกับศูนย์สามครับ
ครับ
แล้วก็สามห้าแล้วก็ ห้าแปดเลขเพิ่นสี่คู่เท่านั้น
อืม อืม
เลขพ่อพันธุ์ จังคอยไปติดตามเพิ่นมือวันที่สิบห้ามือวันที่สิบห้านี่สิได้สองคู่เท่านั้น
ครับ
เลขพ่อจ้อยคู่หนึ่งเลขเล่าคู่หนึ่งว่าไผสิเก่งว่าไผสิดัง ว่าไผสิอันนั้นกระจังเถอะเบิ้ง
วันที่เท่าไหร่ครับพ่อ
วันที่สิบห้า
สิบห้า
อยู่บ้านพ่อจ้อยบ่
แมนครับบ้านพ่อจ้อยเพราะว่า
กี่โมงพ่อกี่โมง
อืม
เพิ่นสิมาออกอยู่หันตลอด
กี่โมงครับ
ประมาณ ขั้นยูทูบซุ่มไงเพิ่นซุ่มมันนั่นเพิ่นสิโทรมาว่าซั่น
อื
เพิ่นสิมาจากม่วง
ม อืม
วันที่สิบห้าบ้านพ่อจ้อยเนาะจ้ะ
แมนครับ
บัดนี้โทรจังไดจังค่อยโทรบ่ติด
เบอร์โทรพ่อจ้อยนั่นไม่แล้ว
โอ้บอก เอฟ ซี นี่เป็นหยังค่ะจำได้บ่
มันก็ได้มาใหม่ๆเนาะมันจักสิถือสิผิดจะเรียกโทรนี่
เอาเอา
ศูนย์
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาชัวร์ๆ
ศูนย์
ขอขอขอดูหน่อยพ่อ
เด้
<chuckles>
เอามีดเอามา
เออเอาเอา
มีมี
นำบ่
โทรศัพท์อันคันเบิ้งเป็นเบิ้งในโทรศัพท์อ่ะโทรศัพท์เคียงนั่นก็ดึก
เออ
โอ
ลงน้ำแล้ว
เออ้เอาเอาให้โอปอเบิ่ง
ครับ
เออฮะ
มันผิดแต่มันไปโทรหาเขาตะพื้ตะพื้พุ่นเด้มาพ้อ
สิฮู้จักเลย
แมนมันจะพลาด
กลางทางเด้อพี่น้องค่ะ กำลังสิไปซื้อเลข
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่เครียดหลายเดือนหนึงนี่มันกินไปเดือนละสองพัน
ไม่ยังเหรอเดือนละสองพัน
เงินเติมครับ
อ๋อ
ครับ ครับ
อืม คืองวด
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ฟังพ่อจ้อยฝันดีๆครับพ่อจ้อยฝันคืนแรกต่องวด ฝันว่าพระอุ้มไก่มาตัวหนึ่งครับ
อืม
ฝันว่าพระอุ้มไก่มาตัวหนึ่ง ยางน้ำทางมาเอาพระผู้เฒ่าเป็นหยังก็เป็นบ้าคอยอุ้มไก่ว่าสัน
เออ
พ่อจ้อยว่าคันมันเป็นคันมันเป็นอีหลีนี่มันสิเป็นแปดเก้า
แปดเก้าพระบอก
ต่องวดครับต่องวดมันสิเป็นแปดเก้าว่าพี่น้องนี่สิตีตัวใดครับ
แปดเก้าก็คืออยู่พระเป็นแปดเนาะพ่อเนาะ
อ่า แมนไก่ก็เป็นเก้า
ไก่ก็เป็นเก้า
หรือมันสิเป็นแปดหนึ่งเก้าหนึ่งบอก
ขอปากกาหน่อย
อืม
ครับก็บ่รู้ก็พ่อจ้อยก็ตีเอาซ้ำนั่นครับตีไปหลายก็แห้งหลาย
คือ พระ พระอุ้มไก่มาหาพ่อจ่อย
แมนก็ย่างสวนทางกันเอาพ่อจ้อยก็เลยบ่ศรัทธานะว่าไก่พระเป็นหยังคืออุ้มไก่ตีสินะ
อืม ในฝัน
พ่อจ้อยก็เลยบ่ศรัทธา
ก็ได้ตี ตีแปดเก้า
ตีแปดเก้าคืนที่สองกับฝันเห็นพระอีกสิมีโยมอุ้มไก่มาสองตัวตัวนึงน้อยตัวนึงไง
อืม
คืนที่สองฝันพ่อจ้อยว่าซั่นก็ว่าไก่สองตัวนี่ตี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 กันบ่ว่าซั่นเอาพ่อกับลูกมันสิตีกันยังไงว่าซั่น
อืม
ก็จังเถอะเบิ่งว่ามันสิตีหรือบ่ตี
ค่ะ
มันปล่อยลงมันก็ตีกันนี่ลีไก่แต่ว่าตัวน้อยเราสิตายพายางมาอีกบัดนี้เอาพามาใส่อีกเนาะว่าซั่นเหลียวเบิ่งมาแต่ไกลมาเพิ่นมาอุ้มไก่ตัวใหญ่
อืม
ตัวมันตีตัวน้อยไก่สิตายแล้วนี่
อืม ไก่สีตุย
เพิ่นก็เลยย่างไปเพิ่นก็เลยไปอุ้มเอาไก่ตัวนั้นเพิ่นก็เลยโยนไปโยนไก่ไปไก่ตัวนั้นก็บินขึ้นพุ่น
อืม
ขึ้นทั้งกกไม้พุ่นจับหอนแดงขึ้นอยู่ทั้งกกไม้พุ่น
อืม
เอามันบ่ตายหรอกที่บัดนี้ว่าซั่นตัวน้อย
ก็สิบ่มาเลขบนบ่พ่อจ่อย
ก็จักพ่อจ้อยก็
อยู่เทิงต้นไม้สิมีเก้าเด้เนาะ คันฝันเห็นไก่เนาะ
แมน ไก่นี่มันตีกันมันต้องมันต้องเป็นเจ็ดห้าเจ็ดเก้าพ่อจ้อยว่า
ห้าเจ็ดเก้า
ที่เพิ่นไปเอานี่ละมืออุ้มแล้วเพิ่นก็โยนขึ้นไปนี่ละ
อืม
อื ม
เป็นห้าเจ็ดเก้า
อ่ะนี่แหละเบอร์โทรพ่อนี่ครับ
อืมอืมแมน
เบิ่งแล้วแม่นบ่
เอาซุ่มไม่ห่างนั่งใหม่บ่ทันได้เบอร์โทรใจก็สิขาด
เอาบัดนี้
<laughs> มึงบ่ได้
เอาจับ
ศูนย์
อันนี้ออก
นิ่งๆเด้อพ่อเด้อบัดนี้
อ่า
ศูนย์เก้าสองนะครับแปดศูนย์แปดแปดสองห้าเก้านะครับผมทักหาพ่อจ่อยดูนะครับ
อืม
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะพ่อเนาะเป็นความฝันฝันสองคืนซ้อน
ก็เป็นแค่ แมนครับ
วันที่สิบห้าใช่ไหมครับพ่อ
แมนครับ
วันที่สิบห้าเนาะจะได้ตัวชุดเน้น
พ่อจ้อยมันมันนี่นี่เด้อพ่อจ้อยมันมันนี่นี่มันจักสีแมนบ่แมนพ่อจ้อยนี่มันอายุพระครับ
หกศูนย์
หกศูนย์ตัวเดียวโคโลครับ
ตัวเดียวโคโลนะพ่อเนาะ
แมน
อืม
ก็บ่แน่
ขั้นมันหนีจากศูนย์มันสิขึ้นเลขซุ่มพ่อจ้อยออกไว้นี่ละ
ครับ
ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้าแล้วก็หกเจ็ด
ครับ